สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนเป็นไงอยู่บ้านกันเพลิดเพลิน ช่วงนี้พักผ่อนเนาะ อยู่บ้านหยุดโควิดไม่ให้หยุดแล้วก็ออกไปเที่ยวไหนทะเลทลายกันล่ะนะครับอยู่บ้านก็อ่านหนังสือทบทวนตำราเรียนทบทวนความรู้ มาพบกันอีกครั้งนะสำหรับวิชาพิเศษนะครับวิชาขลุ่ย นะครับ ก็อันนี้ก็ของครูจะสอนรวมเลยนะของป .4 ป .5 ป .6 นะ เอาไปดูแล้วก็ไปนั่งทบทวนกันนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะมาทบทวนนะครับในเรื่องของประเภทของขลุ่ยไทย นะครับ ในชั่วโมงก็เคยสอนเคยบอกเคยย้ำกันไปแล้วนะครับว่าขลุ่ยมีกี่ประเภท นะเดี๋ยวนี้เรามาทบทวนกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ขลุ่ยไทยนะครับ เป็นเครื่องดนตรีโบราณนะครูเคยสอนเคยบอกไปแล้วว่าประวัติมันเนี่ยมีมา ยาวนานมากนะครับสันนิษฐานว่าอาจจะมีมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนู่นนะครับแต่ว่าที่มีบันทึกจารึกกันเอาไว้ก็มี ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ นะได้มันมีการบันทึกจารึกเอาไว้ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าไม่ต้องย้อนกันไปไกลถึงขนาดนั้นนะครับมาดูประเภทของขลุ่ย นะครับ ขลุ่ยนะครับ ขลุ่ยไทยเนี่ยมันมีมากมายหลายประเภทนะครับว่าแต่ว่าหลักๆนะครับที่เขาเอามาใช้บรรเลงกันนิยมใช้บรรเลงกันเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่3ประเภท นะประเภทที่1ก็คือขลุ่ยหลิบ นะครับประเภทที่2ขลุ่ยเพียงอ แล้วก็ประเภทที่3คือขลุ่ยอู้ นะครับส่วนขลุ่ยที่เราใช้ในการจัดเรียนการเรียนการสอนที่เราเป่ากันอยู่เนี่ยเรียกว่าขลุ่ยเพียงอนะครับซึ่งว่าถือว่าเป็นหนึ่งในของประเภทของขลุ่ยไทยนะครับที่เขานิยมนำมาใช้บรรเลงนิยมนำมาใช้เป่ากัน นะครับเดี๋ยวเราจะมาแยกดูกันแต่ละประเภทนะว่า แล้วขลุ่ยแต่ละประเภทเนี่ยมันมีลักษณะยังไงเอามาใช้อย่างไรนะครับมาดูประเภทที่1นะครับครูจะไล่ขึ้นมานะไล่ตั้งแต่ขนาดเล็กมาหาขนาดใหญ่นะครับประเภทที่1ก็คือขลุ่ยหลิบนะครับซึ่งจัดว่าเป็นขลุ่ยไทยที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาขลุ่ยไทยนะครับ มีความยาวเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ25เซนนะครับขลุ่ยหลิบเนี่ยจะให้โทนเสียงในการเป่ามาเนี่ยเป็นเสียงสูง นะครับเป็นเสียงสูงซึ่ง ในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเขาก็จะเอามานิยมใช้ในเครื่องประเภทเขาเรียกว่า วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับก็จะเป่าคู่กับขลุ่ยอู้ นะครับ ขลุ่ยหลิบเนี่ยนะครับจะมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะ สูง นะครับขึ้นต้นโน้ตด้วยเสียงฟา เวลาเป่าเนี่ยนะครับเขาก็จะเป่าประสานเสียงไปกับขลุ่ยอู้ซึ่งจะเป็นขลุ่ยที่มีเสียงต่ำนะครับเป็นขลุ่ยที่ใช้คู่กัน นะครับขลุ่ยประเภทนี้นะครับ ก็จะ นิยมใช้บรรเลงในวงเครื่องสายนะครับวงมโหรี นะครับแล้วก็วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ นะครับในปัจจุบันวงเหล่านี้นะครับวงมโหรีวงเครื่องสายก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์เนี่ยก็สูญหายไปแล้วตามกาลเวลา นะครับ ต่อมาเอามาดูขลุ่ยชนิดที่2กัน นะครับอันนี้หน้าตาของขลุ่ยหลิบนะครับเห็นไหมครับว่าลักษณะเหมือนกับขลุ่ยเพียงออทุกประการเลยนะครับ ทั้งขลุ่ยหลิบขลุ่ยเพียงออขลุ่ยอู้มีหน้าตาเหมือนกันเปียบนะครับเหมือนกันทุกอย่างต่างกันที่ขนาดเท่านั้น นะครับอันนี้คือหน้าตาของขลุ่ยหลิบนะครับมาดูลำดับต่อไปขลุ่ยเพียงอออันนี้เราก็รู้จักกันดีเลยนะครับเราใช้กันอยู่ ขลุ่ยเพียงออนะครับ ก็เป็นขลุ่ยไทยอีกชนิดหนึ่งที่นิยมใช้มากที่สุด นะครับในปัจจุบันก็นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วย นะ ปัจจุบันนี้ขลุ่ยเพียงออก็ยังนิยมใช้อยู่นะครับทั้งในวงมโหรีนะครับแล้วก็วงเครื่องสาย ส่วนวงปี่พาทย์จะไม่นิยมใช้นะครับวงปี่พาทย์ก็จะใช้เป็นพวกปี่ไปนะครับคนละลักษณะคนละแบบคนละอย่างกัน นะ ขลุ่ยเพียงออนะครับ ก็จะมีเสียงที่ทุ้มต่ำกว่าขลุ่ยหลิบ นะมีเสียงที่ทุ้มต่ำกว่า แต่ก็ไม่ต่ำมาก นะครับถึงมีเสียงที่ทุ้มต่ำกว่าขลุ่ยหลิบแต่ก็ไม่ได้ต่ำมากนะครับ ขลุ่ยเพียงออนั้นจัดว่าเป็นขลุ่ยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในบรรดาขลุ่ยไทย นะ เพราะว่าเป็นขลุ่ยที่มีเสียงกลางๆนะครับขึ้นสูงก็ได้ลงต่ำก็ดีนะครับเล่นง่ายเป่าเพราะ นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นขลุ่ยที่ได้รับความนิยมมากที่สุดปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่ก็ยังเล่นยังบรรเลงกันอยู่ยังมีคนเอามาใช้เป่าอยู่นะครับมากมายนะครับซึ่งว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ท็อปฮิตติดชาร์ตมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังมีผู้นิยมที่นำมาบรรเลงนำมาเล่นกันอยู่ นะครับรวมถึงตอนนี้เราก็ยังใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วย นะอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตากันนี่คือลักษณะของขลุ่ยเพียงออ นะครับเห็นไหมครับว่าจะมีลักษณะเหมือนกับขลุ่ยหลิบเลย ต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเองส่วนขลุ่ยเพียงออนั้นนะครับขึ้นต้นด้วยโน้ตเสียงโดนะครับต่างจากขลุ่ยหลิบนะ นี่คือลักษณะนะครับ ในปัจจุบันเนี่ยขลุ่ยก็จะเป็นพลาสติก นะครับพลาสติกเพราะว่าพลาสติกเนี่ยมันราคามันถูกย่อมเยา นะครับเมื่อก่อนมันเป็นไม้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยไม้มันค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะครับก็ใช้พลาสติกเนี่ยมาแทนราคาถูกย่อมเยา นะครับแล้วก็มีความทนทานพอสมควรทีเดียวนะครับแต่ว่าเรื่องเสียงอะไรอาจจะสู้ขลุ่ยไม้ไม่ได้นะครับก็ตามราคานั่นแหละนะเราซื้อมาใช้เราซื้อมาจากการเรียนการสอนแล้วก็ใช้ขลุ่ยพลาสติกฝึกพื้นฐานไปก่อนนะครับถ้าคนไหนสนใจฝึกเก่งๆฝึกคล่องๆก็ค่อยไปหาขลุ่ยนะครับที่ทำมาจากไม้จริงเนี่ยมาใช้ซึ่งมี ราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับในปัจจุบันราคาค่อนข้างแพงทีเดียว มาดูอีกชนิดหนึ่ง ขลุ่ยอู้ นะครับ ขลุ่ยอู้เป็นขลุ่ยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับให้เสียงทุ้มต่ำนะครับให้เสียงทุ้มต่ำ มันมี ลักษณะพิเศษนะครับคือว่าจะมีรูที่ให้กำเนิดเสียงเนี่ยแค่6รูเท่านั้น นะครับ ขึ้นต้นด้วยเสียงซอนนะครับ นิยมใช้ในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ก็เป่าคู่ไปกับขลุ่ยหลีบนั่นแหละ นะครับเขาใช้คู่กัน นะครับขลุ่ยหลีบกับขลุ่ยอู้ นะครับถ้าจะเปรียบลักษณะก็เหมือน ซอด้วงกับซออู้ นะครับถ้าจะเปรียบเป็นซอก็คือว่าใช้คู่กันตัวหนึ่งเสียงแหลมอีกตัวหนึ่งเสียงต่ำ นะครับขลุ่ยก็มีเหมือนกันนะครับเราหนึ่งเขาก็จะเป่าเป็นเสียงแหลมอีกเราหนึ่งเขาจะเป่าเป็นเสียงต่ำนะครับเป่าคู่ขนานกันไป นะนิยมใช้ในวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับวงมโหรีวงเครื่องสาย นะแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วสำหรับขลุ่ยหลิบกับขลุ่ยอู้ นะครับในปัจจุบันก็ส่วนใหญ่ที่จะใช้ก็คือใช้ขลุ่ยเพียงอนะครับเราเดียว นะเมื่อก่อนเนี่ย สมัยโบราณเนี่ยเขาจะนั่งเป่าคู่กันเลยขลุ่ยหลิบคนหนึ่งขลุ่ยอู้คนหนึ่งเขาก็จะเป่าสอดรับประสานกันไปนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นขลุ่ยเพียงอเพียงเราเดียวเท่านั้น มาดูลักษณะนะครับ เห็นไหมครับว่าขลุ่ยทั้ง3ชนิดหน้าตาเหมือนกันเปียบนะครับหน้าตาเหมือนกันต่างกันแค่ที่ขนาดกับเสียงเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็คือภาพนะครับการเปรียบเทียบขนาดของขลุ่ยทั้ง3ชนิด นะครับขลุ่ยหลีบจะเล็กที่สุด นะขลุ่ยเพียงออก็จะเป็นขนาดกลาง นะครับส่วนขลุ่ยอู้ก็จะใหญ่ขึ้นมาซึ่งแน่นอนเสียงมันก็ต่างกันเราเล็กเสียงแหลมนะครับขนาดใหญ่ขึ้นมาก็ต่ำขึ้นมานะครับยิ่งใหญ่เสียงมันก็จะยิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ทบทวนเอาไว้เท่านี้เนาะกลับไปทบทวนกันมานะครับแล้วก็เดี๋ยวครูจะฝากลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับเพื่อให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดกันนะครับได้ทบทวนกันแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาเจอกันครั้งหน้านะครับครั้งหน้าให้นักเรียน ถือขลุ่ยติดมือไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ซ้อม โน้ตเพลงนะครับที่เราเคยเป่าเคยฝึกเอาไว้นะครับบางครั้งครูอาจจะมีโน้ตสั้นๆเพลงใหม่ๆนะครับเอามาสอนให้นะครับก็ติดตามชมติดตามดูกันในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้เจอกันนะครับครั้งหน้า